ครับผม
โอ้โหแต่ได้สวมหมายเลข10เลย
มาดูจังหวะนี้กันครับ
เอาเลยครับนาธานแตะออกมาจังหวะนี้บอลอยู่ที่นัสลีแต่งหนึ่งจังหวะแล้ว ยกขึ้นมาจังหวะนี้ พีรพัฒน์ใช้ความหนาแล้ว
โอ้
โอ้วางจังหวะนี้สวยครับ
สวยครับ
นาธานขึ้นมาแล้วตรงกลางไกลลาด
โอ้ น้ำหนักดีมากครับ ไกลลาดได้แล้วครับ
โอ้โห เปิดสกอร์แรกเลยครับ
ประตู
นูเนสออกบอลแล้วครับ
เอา
อ้าวแล้วเล่นเร็ว
จังหวะนี้ยังไงนาธาน
นาธานลากไปแล้ว โอ้โหแหม่ 3-0เลยครับ
เรียบร้อยครับ
โอ้โหวันนี้ผ่านไป เกือบ15 นาทีครับ
15 นาที ก็5นาทีละลูกอย่างที่น้องกัดบอกนะครับ
ใช่ครับผมว่าก็
ไกลลาดไหลมาอนุรักษ์อีกครับ
โอ้การ อ๋อเลยครับ
นี่ครับ
โอ้ลากไปมีพื้นที่มีเวลาเปิดมาโอ้โห
โอ้โห
แม่นาธานครับ ผิดจังหวะไปนิดนึงครับนี่ครับ
มองผิดจังหวะไปฮะ
คือจ่ายนะครับเปิดสวยมากครับโอ้โหจริง
นี่ครับมัน
เอาละครับยศวัฒน์จะเล่นลูกนิ่ง
เปิด
โยนไปครับลุกถึงนาธานด้วยไม่ล้ำนาธานปาดกลับมาโอ้โหเบาไปครับ
นี่ครับ โอ้ นี่ครับนูเนส โอ้
แทงหลุดผู้สินไม่ยกธงครับมีเวลานาธานชิป
ชิปโอ
โอ้โหมา 4-1 ครับ
้
นาธานโอลิเวล่าครับพลาดหรือเปล่าครับนาธาน
บรา ครับ โอ้ไม่ล้ำนะครับลูกนี้
ไม่ล้ำครับโอ้โหมองเหมือนจะจ่ายครับแต่ชิปยิงเลยครับ โอ้ดูครับ
เหมือนผู้เล่นสุราษฎร์นะครับเบอร์15วิวัฒน์เนี่ยจะห้อยไว้ท้ายสุดเลย
ใช่ครับเหมือนกับเช็คลายพลาดเลยครับ
ทำให้นาธานมีพื้นที่ในการเล่น
โอ้แล้วจังหวะชิปนี้ เหนือชั้นมากครับ
ครับผม
นาธาน จามต้องมาดูแล้วนะครับ
ครับ
หนึ่งครั้งครับได้สัมผัสนักเตะทีมชาติจังหวะนี้ก่อนครับโอ้โหนาธานหลุดแล้วโอ้โห
ใช่ หลุดเรียบร้อยแฮตทริกครับนาธานโอ้โหเริ่มบอลเลยครับนาธาน
แฮตทริกฮีโร่ครับ โอ้นี่ครับจังหวะภาพช้าครับไกลลาดครับ
ครับ ไกล่าเล่นกับนูเนส นี่ครับดีดไหลมาให้นาธานแล้วก็
แทงโห ยัง
แปะหนีผู้รักษาประตูไปก็บอลไปถึงผู้เล่นสุราษฎร์
อนุศักดิ์เลยครับ
นี่ครับมาดูจังหวะนี้กันพีรพัฒน์
โอ้โห
โอ้โห
4-0 แล้วครับ นาธานโอลิเวล่าครับ
นาธานฮะวันนี้
ไม่ใช่ 4-0 ขออภัยประตูที่4ของเขาในเกมนี้ครับ
ครับผม ก็
6-1 ครับ
5
ลูกนี้ไม่ฟาวด้วยอาเบโต้ให้บอลต่อมาที่นาธานเลยครับมีอาลิฟติมุงมาสกัดอยู่อาลิฟติมุงเบียดไม่ดีครับนาธานให้บอลมาไม่ถึงอาเบโต้อีกแล้วครับโอ้ยเปี้ยงครับสถิภาพสาดโด่งเลยครับเป้าหมายที่นาธานลูกนี้เก็บบอลทันไหมทันด้วยครับนาธานล็อกเข้าขวาสวยครับนาธานให้ต่อมาที่ไกรลาด ฟิลิปเป้ให้ต่อมาที่นาธานเลยครับ นาธานล็อกเข้าขวาลูกนี้ไม่ดีครับติดไปได้โดนหลอกสวยครับสวยมีแล้วก็ลูกนี้ไม่ดีครับนิติธรมาจิ้มบอลไว้นาธานเก็บบอลไม่ได้ครับนาธานได้ยิงบอลลูกนี้โอ้โหชนคานเลยครับโอ้โห ได้สับสวยเลยครับนาธานแต่โอ้โหเกือบได้ ชนคานเลยครับ ยังไม่มีดวงครับนาธานยัง 0-0 ฟิลิปเป้ ยกบอลไปที่นาธานเลยครับ นาธานได้มงบอลลอยลูกนี้โอ้ยไปสกัดจากปากประตูเลยนะครับซาการิยา
นาธานเล่นจังหวะเดียวกับยศวัฒน์ได้ครับนาธานขึ้นทางซ้าย ตรงนั้นมีสลาวุธครับ ได้ชิปโอ้โหยังติดแนวรับ ให้จังหวะเดียวกับเฟลิเป้เปลี่ยนแกนมาที่นาธานน่าสนใจครับนาธานมีโอกาส
ครับผม เอาละครับ ลูกนี้
ยังไงครับมองเข้าในโอ้โหมาไปจ่ายครับ คือจากจังหวะเตะมุมเล่นแล้วครับสงขลาเฟลิเป้ดึงจังหวะหนีมาได้แล้วมีโอกาสโอ้โห
โอ้โห
มายัง
ยัง 0-0 อยู่นะก็คือเข้าชาร์จได้สวยครับลูกนี้
นี่ครับเฟลิเป้พาบอลหนีมาแล้วพยายามเปิดไปเสาไกลครับ
โอ้
เอาละครับธีรยุทธ์งามละไม้ เปลี่ยนแกนมาน่าสนใจครับตรงนั้นมีนาธานจับ แล้วยิงเลยโอ้โห
ยิง โอ้โห
มายังหาเรดาร์ไม่เจอครับนาธานวันนี้
กันได้นะครับครึ่งหลัง
ใช่ครับ นี่ครับโอ้แต่บอลจังหวะแรกแล้วบอลมัน คือบังคับให้ยิงขวานะครับ
บอลยังได้เฟ
เฟลิเป้ได้ครับ
ลิเป้อยู่นะครับไหลไปให้อัลเบอร์โต
เอาไปโต้จ่ายแล้วโอ้โหมา คือได้จบดีแล้วครับแต่ว่าบอลเนี่ยมันหนีห่างออกประตูไปครับ
มันไหล ออกนอกประตูนี่ฮะ
เฟลิเป้อาเบโตนาธานครับ
ไหลไหลไหลเนี่ยครับ